สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะทาง TradeRider เนี่ยก็จะมารีวิวการฝากเงินกับโบรกเกอร์ OctaFX ให้ดูกันค่ะ เมื่อเรานะคะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบในเว็บไซต์ของ Octa เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานะคะกดเข้าไปที่ฝากเงินใหม่ตรงนี้ค่ะพอเข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าของช่องทางการฝากเงินของโบรกเกอร์ค่ะซึ่งเรานะคะสามารถทำการฝากเงินผ่านธนาคารไทยได้นะคะหรือว่าจะฝากเงินผ่านพร้อมเพย์ก็ได้เช่นกันค่ะโดยในวันนี้นะคะทางแอดมินเนี่ยก็จะใช้ระบบช่องทางการชำระเงินพร้อมเพย์กันค่ะพอเราเลือกเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราเนี่ยทำการระบุจำนวนเงินฝากให้เรานะคะทำการกรอกเงินที่เราต้องการฝากลงไปค่ะระบบนะคะก็จะมีการแปลงค่าเงินให้เราทันทีเลยค่ะว่าเรานะคะฝากเงินบาทเท่านี้จะเท่ากับกี่ดอลลาร์ค่ะเมื่อเรากรอกจำนวนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะให้เรากดข้อมูลการฝากเงินในหน้านี้นะคะก็จะเป็นหน้าของการเลือกโบนัสจากเงินฝากที่เราได้ฝากเข้าไปค่ะโดยเรานะคะสามารถเลือกจำนวนเปอร์เซ็นต์ของโบนัสได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะจากนั้นก็กดข้อมูลการฝากเงินอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนจะฝากเงินนะคะทางระบบเนี่ยก็จะให้เราทำการตรวจสอบข้อมูลการฝากเงินนะคะครั้งสุดท้ายก่อนค่ะให้เราเนี่ยทำการตรวจสอบข้อมูลการฝากเงินของเราให้ครบถ้วนเลยนะคะเสร็จแล้วก็กดฝากเงินได้เลยค่ะระบบนะคะก็จะให้เราเนี่ยทำการสแกน คิว อาร์ Code ฝากเงินเข้าบัญชีเทรดแบบนี้เลยนะคะอ่ะเราก็ทำการสแกนฝากเงินได้เลยค่ะเมื่อเรากดโอนเงินเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะระบบก็จะขึ้นหน้าต่างแสดงการทำธุรกรรมเสร็จสิ้นค่ะจากนั้นก็ให้เรากดดันเงินที่เราได้ทำการสแกนผ่านช่องทางการชำระเงินพร้อมเพย์ไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเข้าบัญชีเทรดทันทีเลยค่ะโดยระบบนะคะก็จะเข้ามายังหน้าฝากเงินที่ปรับให้ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะคะเกี่ยวกับการฝากเงินของเราให้เรานะคะกดเข้าไปที่หน้าแรกของเว็บไซต์ได้เลยค่ะเมื่อเรานะคะกดเข้ามาที่หน้าแรกของเว็บไซต์แล้วเนี่ยเรานะคะก็จะเห็นยอดเงินของบัญชีที่เราได้ทำการฝากเงินเข้าไปค่ะพร้อมกับโบนัสที่เรากดรับไปในขั้นตอนการฝากเงินด้วยนะคะถือว่าการฝากเงินของโบรกเกอร์ OctaFX นะคะมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะแถมมีช่องทางการฝากเงินเนี่ยที่หลากหลายนะคะทำให้การทำธุรกรรมต่างๆภายในโบรกเกอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆและในคลิปต่อไปนะคะ TradeRider เนี่ยก็จะมารีวิวการถอนเงินกับโบรกเกอร์ Octa ให้ดูกันบ้างนะคะว่าจะรวดเร็วเหมือนตอนที่เราได้ฝากเงินเข้าไปหรือเปล่าและก่อนจะจบคลิปนี้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง TradeRider กันด้วยนะคะ